สวัสดีครับ วันนี้ มาทำกับข้าวกับผมนะครับ ทอดไข่ครับ ทอดไข่กินง่าย ๆ ครับผม ทอดไข่เจียวนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะซอยพริกใส่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับผมซอยพริกใส่แป๊บหนึ่งผมไม่เคยทำกับข้าวนะครับ แต่ทอดไข่นะพอได้ครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นี่ เมนูไข่เจียวนะครับ เมนูไข่เจียว <laughs> ใส่พริกเด้อพริกเม็ดสดๆครับกับบีบมะนาวใส่นะครับผม นี่เห็นไหม กินง่ายๆครับ กินง่ายๆ นี่เห็นไหมครับ ไม่ใช่ทอดไข่เด้อคั่วไข่ <laughs> ใส่มะนาวเยอะไปหน่อยมันเลยไม่จับนะครับ มันพลิกมันปีนไม่ได้ครับผมปีนมันแตกเลยนะ มันไม่เป็นแผ่นเพราะว่าเราบีบมะนาวใส่เยอะนะครับ นี่ ไม่ต้องใส่หอมครับใส่แต่พริกเม็ดครับผมกับ บีบมะนาวใส่นะครับนี่เห็นไหม <laughs> จากทอดกลายเป็นคั่วแทนนะครับผมนี่เด้อ FC ท่านใดอยากทานมาทานนะครับเด้อลองชิมนะครับถ้าท่านใดแล้วไม่เคยทำก็ลองทำกินนะครับ บีบน้ำมะนาวใส่นะครับแล้วแต่เราจะใส่มากใส่น้อยก็ได้ครับ ซอยพริกเม็ดสดนะครับแล้วก็ บีบมะนาวใส่นะครับถ้าท่านใดชอบก็เอาซอยหอมใส่แต่ถ้าเอาหอมใส่มันจะไม่อร่อยครับเพราะว่าหอมมันจะตัดกับมะนาวนะครับผม สู้ใส่มะนาวอย่างเดียวไม่ได้ครับ มันหอมกลิ่นมะนาวครับแล้วก็ออกเปรี้ยวๆสักหน่อยหนึ่งอร่อยนะครับผม นี่เห็นไหม นี่เด้อฝีมือวันนี้เข้าครัวเองครับ ไม่มีอยู่ใครอยู่นะครับอยู่คนเดียวก็เลยทำ อาหารง่ายๆอาหารพื้นบ้านนะครับผมทำกับข้าวทานคนเดียวนะครับ ทอดไข่ครับเด็กๆมีแล้วนะครับเด็กๆมีกับข้าวเลยนะครับเดี๋ยว ผมทานข้าวเสร็จผมจะ เอาข้าวให้เด็กๆนะครับผม นี่เห็นไหม <laughs> วิธีทำกับข้าวครับกินง่ายๆครับกินง่ายสไตล์บ้านนอกนะครับเนาะไม่ต้องอะไรมากมายครับอยู่คนเดียวครับผม ยายถอนยังไม่กลับยายถอนไปธุระยังไม่มาครับผมอยู่คนเดียวผมก็เลยกินง่ายๆทอดไข่กินนะครับ นี่ FC ท่านใดถ้ายังไม่เคยทำก็ลองทำดูนะครับผม ทอดไข่บีบมะนาวใส่นะครับ ไม่ต้องบีบตอนทอดเสร็จนะครับต้องบีบผสมตอนที่เราตีไข่ ในจานหรือในชามก็ได้นะครับ นี่นะครับ เมนูวันนี้นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนให้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวทำกับข้าวรอบหน้าจะทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับผม